สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกับ Air Channel ฮะ เรามาดูวิธีการ ดูเครื่องบินกันอีก ชนิดหนึ่งฮะ อีกยี่ห้อหนึ่งครับวันนี้ อีกรุ่นไม่ใช่อีกยี่ห้ออีกอีกรุ่นหนึ่งครับวันนี้ ก็คือตัวนี้จะนำเสนอ เป็น ยี่ห้อ Airbus นะครับ แต่ว่ารุ่นจะเป็นรุ่น AIRBUS สามห้าศูนย์ ตัวล่าสุดของ Airbus นะฮะตอนนี้ ก็คือวิธีการดู ลักษณะว่าดูเป็นเครื่องบินรุ่นนี้ ดูยังไงนั้น สังเกตง่ายๆฮะ ปลายปีก ปลายปีก จะเป็นโค้งๆ ก็คือปีกจะงองอปีกลำไทยฮะ สังเกต ถ้านึกนึกนึกภาพออกก็จะประมาณว่า อ่ามือจะงอนๆหรือปีกจะงอนๆเหมือนเวลาลำไทยนะฮะ โค้งๆงอๆอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ จะมีแค่สองเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ ล้อหน้าคือ โน้ตจะมีแค่สองเส้น ส่วนล้อหลัง ฝั่งละ สี่เส้นครับผม เนี่ยดูลักษณะนะครับสังเกต แต่จะมี วิธีสังเกตอีก วิธีอื่นนะฮะเดี๋ยว เราจะมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับอ่าก็วิธีวิธีการดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ ก็คือ สังเกตประตูฉุกเฉินนะฮะ จะมีสามประตูครับผม ก็คือนับจากอ่า ใกล้ๆกับประตูห้องนักบินนะฮะหนึ่งประตู แล้วก็ ก่อนถึงปีกหนึ่งประตูแล้วก็หลังปีกหนึ่งประตูฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูอีกวิธีหนึ่งครับผม แต่ว่าวิธีนี้จะเป็นการดูที่ละเอียดยิบลงไปนิดนึงนะฮะลักษณะการดูประตูแต่ถ้าให้ดูง่ายๆนะฮะดูแค่ปลายปีกครับ รู้เลยว่าตัวนี้รุ่นไหน ถ้า ปีกลำไทยแบบนี้ฮะก็จะเป็น สามห้าศูนย์แน่นอนซึ่งหลายคนจะหลงกับ รุ่นที่เป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นะฮะ ก็คือปลายปีกนี่ของเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยจะจะตรงกว่านี้ฮะไม่ไม่ไม่งอน แล้วก็ ส่วนเครื่องยนต์หรือว่าอย่างอื่นเนี่ยจะจะแตกต่างจากรุ่นนี้ฮะ เดี๋ยว ถ้าเกิดเราจะดูรุ่นเจ็ดแปดเจ็ด ก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงฮะว่าลักษณะการดูมันแตกต่างจาก Airbus สามห้าศูนย์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงฮะ ครับสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่มองเห็นเครื่องบินนะฮะ ลักษณะเครื่องยนต์ถ้าสังเกต นิดนึงนะฮะว่าจะเป็น เครื่องยนต์ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ไม่ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นยี่ห้อของ Rolls-Royce นะฮะ สองเครื่องยนต์ฮะเครื่องยนต์เอ้ยเครื่องยนต์ก็จะดูใหญ่นิดนึงนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สังเกตดูเองแล้วกันฮะว่าจุดสังเกต หลายๆจุดนั้น สังเกตจากอะไรบ้างนะฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมจะสังเกตแค่ปลายปีกฮะ เราจะรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น Airbus สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของตระกูล Airbus นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินไซส์ขนาดกลางครับผม ที่รองรับผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณสามร้อย ประมาณสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบฮะแล้วแต่แล้วแต่ละบริษัทที่จะวางซีทที่นั่ง ในชั้น commercial หรือว่าชั้นบินโดยสารนะฮะ ครับ ส่วน ปีกบนนะฮะสังเกตปีกบน ก็อันนี้ ก็เป็นปกติฮะก็คือเหมือนเหมือนปีกเครื่องบินทั่วไปที่ที่มีนะครับ ครับเราก็มาดูกันอีกมุมนะฮะ สำหรับวิธีการดูอีกอีกอีกอย่างหนึ่งฮะที่ที่พูดไปแล้วข้างต้นนะครับก็คือเป็นประตูฉุกเฉินนะฮะที่พูดไปว่ามีแค่สามประตู แต่จริงๆแล้วมีสี่ประตูฮะพอดีตะกี้เราถ่ายอีกมุมหนึ่งมันปีกมันบังอยู่เรามองไม่เห็นนะฮะอ่า ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตดูครับผมว่า Airbus สามห้าศูนย์ นั้นมีข้อแตกต่างหรือว่ามีข้อสังเกต อ่านอกเหนือจากที่ผมได้นำเสนอไปหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นดูตรงหน้าต่าง ห้องนักบิน อาจจะดู อะไรที่มัน นอกเหนือจากที่ผมได้พูดไปนะฮะ ครับก็ ต้องขออภัยการบินไทยเจ้าของบริษัทนะฮะก็คือ ที่ได้มาถ่ายความรู้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ ก็ได้เป็นวิธีการศึกษาว่าเอ้ยวิธีการดูเครื่องบินนั้นเครื่องบินรุ่นนี้มันเป็นรุ่นรุ่นอะไรนะฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม Air Channel ครับผมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ